ของคุณก็ต้องเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะพ่อค้าแม่ขายการเงินก็ต้องดีขึ้นใครที่ไปทำงานหาเงินต่างถิ่นแดนไกลมันก็คือความสมหวังของคุณเอง ใครที่ต้องเดินทางไปติดต่อธุรกิจข้อตกลงต่างๆนานาธุรกิจผลประโยชน์การเงินก็จะเป็นความสมหวังของคุณ นะคะส่วนบางท่านจะมีโชคการเงินได้คนส่งเสริมได้เงินลับๆได้เงินส่วนตัวได้ได้ทั้งนั้นเขาเรียกเงินส่วนตัวใครทำอาชีพ เอ่อที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถงานสื่องานเบื้องหลัง นะคะงานเบื้องหลังงานที่ปรึกษาต่างๆนะคะก็มีโอกาสแหล่งรายได้ค่ะนะคะการเงินเข้ามาอ่าบางทีลูกค้าอยู่ดีมาป้อนเงินป้อนงานให้กับคุณอย่างเงี้ย นะคะ เหนื่อยแต่ก็ผ่านพ้นไปได้แต่ถ้าใครลงทุนก็อาจจะหมายถึงคุณต้องควบคุมรายจ่ายนิดนึงนะ โอ้สุขภาพ ขับขี่ยวดยานพาหนะหรือการทำอะไรอย่าประมาทเลินเล่อเท่านั้นเองนะคะโสด คุณกำลังจะมีโอกาสได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะ ชาวโสดน่ะ บางท่านได้โอกาสคนมาชอบเฉยเลยก็มีนะไม่รู้เรื่อง หรือคุณทำงานอยู่มีคนแอบชอบได้ไหมก็ได้ด้วย ชาวราศีกุม ช่วงนี้ก็เสน่ห์ไม่ใช่ไม่มีเสน่ห์ดาวตัวเองก็เป็นเกษตรดู